ค่ะ ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังตัดเย็บขากางเกงให้แม่น้องค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็เย็บเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นกางเกงกันหนาวค่ะ กันลม แล้วทีนี้ขามันยาวนะคะ เวลาน้องใส่น้องก็พับขาค่ะ น้องพับขาขึ้นแล้วป๊าป๊าก็เลยถามน้องว่าถ้าฉันจะตัดให้เธอเธอจะโอเคไหม แต่ว่ามันไม่มีซับในตรงนี้ป๊าป๊าตัดออกทิ้งนะคะ ที่แบบว่าป้องกันเวลาเราไปเล่นหิมะค่ะ แต่ว่าน้องก็มี2ตัวอยู่นะคะสำหรับเล่นหิมะอีกตัวหนึ่ง นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนนะคะ ถ้าเกิดเราจะตัดเย็บขากางเกงค่ะ เราก็ต้องตัดเอง ถ้าเกิดเราจ้างเขามันก็แพงนะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นกางเกงยีนเวลาเราไปซื้อที่ช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็ตัดให้เรานะคะ เขาก็บริการตัดขาฟรี แต่ถ้าเกิดเป็นกางเกงแบบนี้ค่ะ หรือว่าชุดอื่นๆที่เราซื้อมาแล้วขามันยาว แล้วแบบมันไม่ได้รูปบางทีเราสั่งออนไลน์มานะคะ มันไม่ตรงปกอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาแก้เองค่ะ มีช่างประจำบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาและก็เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มีเวลามานั่งทำคลิปค่ะ ก่อนที่ช่วงบ่ายนะคะ น้องจะออกไปข้างนอกไปนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ น้องก็มีนัดกับเพื่อนๆค่ะ ก็เลยจะได้ไปดื่มกาแฟกันในเมืองนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังนั่งตัดขากางเกงให้กับน้องอยู่ค่ะ ซึ่งมันเป็นกางเกงที่แบบว่าซื้อมาใส่กันลมกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้องกันการเปียกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้มันยาวแล้วทีนี้น้องก็จะพับขาขึ้น ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันว่างก่อนเดี๋ยวฉันจะตัดให้นะ ป๊าป๊าก็เพิ่งเวลาว่างเนี่ยค่ะ ตัดให้เมียเสร็จไปขาหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมานอน เพราะว่าเลือดกำเดาไหลค่ะ ป๊าป๊าเขาเป็นคนที่ชอบเลือดกำเดาไหลมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นความดันสูงแล้วทีนี้แบบเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดอากาศหนาวหน่อย หรือว่าอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงหน่อย ก็คือเลือดกำเดาก็จะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งลุกไปจัดการอีกขาหนึ่งนะคะ เนี่ยแหละค่ะชีวิตในเมืองนอกนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำอะไร เราก็ต้องทำเองค่ะ ถามว่าไม่ทำเองได้ไหมจ้างเขาได้ไหมจ้างได้ แต่ว่ามันก็จะแพงค่ะ แล้วคนที่นี่เขาก็จะนิยมที่แบบว่าทำเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เย็บถักปักร้อย หรือว่างานก่อสร้างงานซ่อมบ้านซ่อมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดอันไหนที่เขาพอทำได้เขาก็ทำนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเงี้ย คือค่าจ้างมันก็จะไม่แพงเท่าที่นี่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถจ้างช่างได้อะไรเงี้ย แต่อยู่นี่ค่ะทุกคนอย่างเวลาน้องไปซื้อกางเกงยีนอะน้องตัวเตี้ยใช่ไหมคะ โอเค ร้านกางเกงยีนอะเขาก็จะมีช่างที่แบบว่าทางร้านนะคะบริการตัดให้เราฟรี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกชุดพวกที่เราใส่อะไรธรรมดาแบบนี้ที่เราสั่งมา คือน้องตัวเตี้ยน้องก็ต้องตัดขากางเกงใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องก็ต้องเอามาตัดเอง แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าแบบอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าฝ้ายหรือว่าเป็นพวกผ้าลินินเงี้ยน้องก็เย็บเองได้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกผ้าร่ม พวกผ้าลื่นอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เย็บไม่ถนัดนะคะป๊าป๊าเขาก็จัดการให้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ พอมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะคะ อันไหนที่น้องไม่เป็น น้องก็ต้องเป็นค่ะ แต่ก่อนเย็บจักรไม่เป็นป๊าป๊าก็สอน ป๊าป๊าก็มาสอน และทีนี้ แต่ก่อนอ่ะก็คือถักแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่เก่งไม่อะไรแต่มีพื้นฐาน แต่พอมาอยู่นี่อ่ะพอเรามีพื้นฐาน พอเราลองถักไปแล้วมันสวย มีคนจ้างงานเรา มันก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะ แต่สำหรับน้องน้องมองว่างานถักของน้องอ่ะเป็นรายได้หลักเป็นรายได้หลัก สำหรับน้องเลยค่ะ <laughs> ทำงานข้างนอกเนี่ยเหมือนเป็นรายได้เสริมนะคะ ตอนนี้ แต่ต่อไปถ้าเกิด งานข้างนอกน้องอะไรมันลงตัวแล้ว งานตรงนี้ก็คงเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ต้องหาจ้างคนที่แบบว่าฝีมือในเรื่องการเย็บถักปักร้อยงานถักนะคะ น้องก็คงต้องจ้างเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องก็ไม่อยากสูญเสียรายได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ทำให้น้องแบบว่าสามารถ เลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วสามารถแบบมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆได้ จากงานตรงนี้นะคะ น้องก็ไม่อยากสูญเสียมันไปเนาะได้น้อย ได้น้อยได้มากยังไงก็ยังดีกว่าไม่ได้มีเข้ามาค่ะ ค่ะ มีพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะแพ้พวก เสื้อไหมพรมค่ะ ก็คือแบบว่าจะสังเกตไหมคะ น้องจะไม่ค่อยได้ใส่เสื้อแขนยาวพวกไหมพรมเท่าไหร่ มีใส่แต่ว่าก็คือจะไม่ค่อยใส่บ่อย เพราะว่าถ้าใส่แล้วคือแบบมันเหมือนผิวหนังเรามันแพ้พวกขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งพอตอนซื้อมานะคะ น้องก็จะยังไม่ค่อยใส่ คือแทบจะไม่ใส่เลยน้องก็จะซักประมาณอาทิตย์หนึ่งน้องก็จะซักครั้งหนึ่งคือเพื่อให้ขนมันหลุดลุ่ยออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างผ้าเนี้ยน้องก็แพ้ไม่รู้ว่าจะแพ้เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าซักไปซักมา มันก็รู้สึกดีขึ้น มันก็ไม่แพ้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ น้องจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อแขนยาวไหมพรมนะคะ เพราะน้องเป็นคนแพ้ค่ะ เพราะว่ามี FC น้องถามมานะคะ ว่าแม่น้องไหนบอกว่าสวีเดนหนาวไม่ค่อยได้เห็นใส่เสื้อพวกแขนยาวไหมพรมหรืออะไรแบบนี้เลย น้องก็มาตอบคำถามนะคะ ก็คือว่าน้องเป็นคนพวกแพ้ขนค่ะ ดังนั้นน้องก็เลยจะพยายามแบบว่าใส่ให้น้อยหรือว่าใช้แบบของพวกนี้แบบว่าให้มันน้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดใช้น้องชอบเสื้อตัวนี้แหละ อย่างสีน้ำตาลนะคะ เสื้อแขนยาวที่น้องใส่อ่ะ น้องชอบ น้องก็ซื้อมาแล้วน้องก็ซักก่อนนะคะ ซักประมาณ 3-4 รอบ เพื่อให้ขนมันหลุดขนที่แบบว่าขนแรกๆที่มันมา จากเนื้อผ้านะคะ ให้มันหลุดก่อน ให้มันนิ่มหน่อย เราถึงจะใส่ได้ ไม่งั้นคือแบบว่าน้องก็จะเป็นผื่นตามหลัง ตามไหล่ ตามรักแร้ ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงที่อับอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ น้องตอบคำถามแล้วนะคะ ว่าทำไมไม่ค่อยชอบใส่พวกเสื้อไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะน้องแพ้นะคะ อย่างเสื้อในน้องก็แพ้เหมือนกันนะคะ ถ้าใส่แบบว่า แบบ คือใส่รัดไม่ใช่ว่ารัดเกินไป ถ้าเรารู้สึกว่าเหมือนมันแน่นนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นผื่นตามขอบอะค่ะ ตามขอบพวกเสื้อในอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านหรือว่าอะไรไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย น้องก็จะไม่ค่อยใส่นะคะ <laughs> มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ บางทีออกไปข้างนอก บางทีก็ลืมนะคะ ก็ลืมใส่ก็มี แต่ว่า มันก็ไม่มีใครเห็น เพราะว่าเราก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมไว้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะ มาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีน้อง FC ที่ถามน้องมาทางกล่องข้อความนะคะ ว่าแบบ เนี่ยพี่น้องก็คือแบบว่ามาอยู่สวีเดนแล้วทีนี้แบบ ก็คือด้วยความที่น้องเขามาอยู่ใหม่ แล้วเขาก็อยากมีเพื่อนคนไทยใช่ไหมคะแต่พอได้ไปสัมผัสก็คือเป็นเพื่อนของสามีแล้วแบบว่าเหมือนประมาณว่าแบบเขาเอาหนูไปนินทาลับหลังไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าน้องก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็เผื่อว่าเรานำไปใช้ได้ เผื่อว่าเรานำไปใช้แล้วแบบว่ามันอาจจะดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็มาแชร์ในมุมของเรานะคะ ของน้องนะคะ เพราะว่า คือ น้องก็เข้าใจความรู้สึกนะคะสำหรับเมียฝรั่งหรือว่าไอ้สาวๆที่มาอยู่กับแฟนใหม่ๆนะคะ ซึ่งน้องเองก็เป็นค่ะ ตอนที่น้องมาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่ๆป๊าป๊าเนี่ยพยายามผลักเมียมากเลยนะคะ ไปเดินห้างไปไหนเห็นคนหน้าตาเหมือนคนเอเชียเหมือนคนไทยคนไทยหรือเปล่า เธอเข้าไปทักเขาสิเธอเข้าไปทักเขาสิอะไรอย่างเงี้ย คือป๊าป๊าเขาแคร์ความรู้สึกน้องค่ะ เขากลัวน้องไม่อยากอยู่ที่ประเทศสวีเดน กลัวว่าน้องเหงา แล้วทีนี้มันก็มีเพจคนไทยในสวีเดนอะไรเงี้ย น้องก็โพสต์ไปนะคะว่าเออสวัสดีค่ะ ชื่อนี้นะ อยู่เมืองเฮลซิงบอย อยากมีเพื่อนใครอยู่แถวนี้ทักมาได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย นั่งดื่มกาแฟคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าด้วยความที่เรามาอยู่ใหม่ ซึ่งน้องเข้าใจความรู้สึกของน้องที่มาปรึกษาน้องนะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ด้วยความที่มาอยู่ใหม่ น้องเข้าใจ คือเราก็พยายามออกไปเรียนรู้ค่ะ ออกไปเรียนรู้นิสัยคนว่าเป็นยังไง ถ้าเราไม่ไปเรียนรู้ไม่ไปสัมผัส เราก็จะไม่รู้ว่าคนที่เราอยากคบอยากคุยด้วยเขาเป็นคนยังไง แต่ถ้าเกิดเราไปคุยไปคบแล้ว เรารู้สึกว่าเคมีไม่ตรงกันเขาไม่ แมทกับเรา เราก็แค่ถอยห่างค่ะ แต่ที่หลักๆนะคะ ก็คือการมีเพื่อนก็คือเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยๆเราก็ไม่เหงา แต่ว่าสักวันหนึ่งกาลเวลามันก็จะคัดสรรเพื่อนมาให้เราเองค่ะ บางทีการที่คนที่อยู่นานๆแล้วบางคนจะบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเพื่อนมีอะไรเงี้ย บางทีไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเพื่อนนะคะ บางทีคือเขาอยู่นานเขาได้เรียนรู้ผู้คน เขาเรียนรู้ที่จะเลือกที่จะคบคนค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าเมียฝรั่งที่มาอยู่ก่อนแล้วเขาหยิ่งเขาไม่อยากคบคนไทยเขาไม่อยากมีเพื่อนมีอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนประมาณว่าเพื่อนเขาคงจะมีเพียงพอแล้วอะไรเงี้ย คือมันอิ่มตัวแล้ว คือเหมือนอย่างของน้องเนี่ยแรก ๆ ก็อยากมีเพื่อน แต่พออยู่ไปอยู่มา โอเคมีเพื่อนมันก็คุยได้ในระดับหนึ่งก็คือสำหรับน้องเนี่ย คือขอแค่มีเพื่อนแค่พูดคุยธรรมดาแบบเฮฮาเจอกันปาร์ตี้อะไร สนุกสนานกันธรรมดา คือจะให้ไปปรึกษาเรื่องปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าน้องมองว่าทุกคนที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ทุกคนก็ต่างปากกัดตีนถีบทุกคนก็มีปัญหาของแต่ละของใครของมัน ดังนั้นน้องก็จะไม่แบบว่าพูดคุยปรับทุกข์หรือแบบปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบจะไม่พยายามเอาปัญหาของตัวเองไปให้คนอื่น มันต้องมานั่งทุกข์นั่งคิดนั่งฟังกับปัญหาของเราอะไรเงี้ยค่ะ โอเค พูดไปเปยแบบว่าเออคุยกันอะไรธรรมดาแบบว่าเหมือนแชร์กันอะไรธรรมดาแบบนี้ได้นะคะ แต่พออยู่ไปอยู่มาค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อีกสักวันหนึ่งเราก็จะไม่อยากแบบว่า ไม่อยากจะสุงสิงผู้คนมากมาย เพราะว่าทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตที่มีความสุขของน้องจริง ๆนะคะ ก็คือแบบว่าน้องชอบการใช้ชีวิตแบบเหมือนคนสวีเดนค่ะ คือเขาจะไม่สังคมมากนะคะ หรือว่ามันจะเป็นแล้วแต่บางครอบครัวหรือเปล่าน้องก็ไม่รู้นะคะ อย่างสำหรับครอบครัวน้องอย่างป๊าป๊าเงี้ยเขาก็ไม่ดื่มเขาก็แบบไม่มีสังคมมาก ก็คือนานๆก็จะมีปาร์ตี้กับเพื่อนเขา คือเพื่อนเขาก็จะมีสนิทกันอยู่ 2-3 คนที่แบบว่าเพื่อนฝรั่งอะนะคะ เวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเชิญเราไป ก็จะนานๆทีปีนึงครั้งหนึ่งหรือ2ครั้ง คือแบบแค่เนี้ย ก็คือ 2-3 เดือนเขาก็โทรถามข่าวกันธรรมดา แล้วทีนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีสังคม แล้วทีนี้การใช้ชีวิตของครอบครัวน้องอ่ะ มันก็จะอยู่แต่กับ ครอบครัวค่ะ ก็จะอยู่แต่กับพ่อแม่ลูก คือ3คนป๊าป๊ากับน้องพอใจแล้วก็แม่น้องค่ะ น้องรู้สึกว่ามันมีความสุขค่ะ มันไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของใคร มันไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรเงี้ย ก็คือเราได้ใช้ชีวิตในรูปแบบของเราอ่ะ คือวันหยุดเราก็อยู่บ้านทำกิจกรรมกันพาลูกทำขนม หรือว่าพาลูกไปทำกิจกรรมข้างนอกไปว่ายน้ำไปเล่น ถ้าเกิดแบบ อากาศดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกข้างนอกไปนั่งดื่มกาแฟ พูดคุยกัน เราก็แชร์ปัญหาเรื่องราวของเราแบบ ทางเมืองไทยพูดคุยกันสารทุกข์สุขดิบ คือมันมีความสุขค่ะทุกคน คือน้องเข้าใจนะคะว่ามาใหม่ๆก็อยากมีเพื่อน ก็คือมีเพื่อนก็ดีค่ะ มีไว้คุย มีไว้อะไร แต่เดี๋ยวสักพักนะคะ ถ้าเรามาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครคบเราหรือเราจะไม่มีเพื่อนค่ะ พอเราได้ออกข้างนอกได้ไปโรงเรียน เราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนคนไทยนะคะ มีเพื่อนชาวต่างชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างที่น้องจะไปนั่งดื่มกาแฟกันวันนี้ตอนช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นเพื่อนแขกค่ะ เพื่อนคนไอ้มุสไอ้ อาหรับนะคะ ก็คือเขามาจากไอ้ซีดานนะคะซูดานอ๋อซีดานน้องก็จำไม่ได้ คือเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เราก็ไปทำงานด้วยกันมาทีนี้แบบ น้องก็ได้ยิน คือแบบไม่ใช่ว่าได้ยินหรอก เราก็เห็นในกลุ่มห้องเราอ่ะ ก็คือมันไม่เหมือนเพื่อนคนเนี้ย คือเพื่อนคนเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน เป็นคนที่มีน้ำใจแบบว่า คือแบบ เป็นคนที่น่ารักมากๆสำหรับน้องนะคะ คือ ตอนเที่ยงอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อขนมมาเผื่อเราด้วยนะคะ บางทีน้องก็เกรงใจน้องก็บอกเธอไม่ต้องซื้อขนมมาเผื่อฉันนะ คือบางทีฉันก็ไม่อยากกิน คือฉันอยากลดหุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาให้ คือเราก็ต้องกินไงคะ คือเราไม่อยากให้เขาเสียน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาน้องจะซื้อขนมคืนเขา น้องก็ต้องพยายามแบบถามป๊าป๊านะคะ ว่าอันนี้ขนมแบบ ไอ้แขกชอบไหมอะไรเงี้ย คือเขาชอบกินขนมประเภทไหน น้องก็ถามป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าบอกว่าแบบนี้เขากินได้อะไรเงี้ย ถ้าแบบนี้เขาจะไม่กิน น้องก็จำไว้พอวันหลังมา คือสมมุติว่าเขาซื้อมาให้เรามาเลี้ยงเราวันหลังมาน้องก็ต้องซื้อไปกลับคืนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แบบว่าน้องชอบมากๆเลยนะคะน้องก็มีเพื่อนแขกอีก2คนที่สนิทกันก็คือเวลาเราว่างเราก็จะนัดดื่มกาแฟกันอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้เขาบอกว่าแฟนเขาอะพาลูกๆไปบ้านพี่ชายเขาแต่เขาได้อยู่บ้านเขาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยถามน้องว่าเธอโอเคไหมถ้าวันนี้ตอนช่วงบ่ายเราจะออกมาดื่มกาแฟกัน น้องก็เลยว่าโอเค ฉันเอาสามีกับลูกไปได้ไหมเขาก็บอกโอเค เธอเอาสามีมาด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็อยากไปเห็นเพื่อนน้องคือเขาก็อยากไปนั่งคุย เขาก็เห็นน้องพูดแบบว่าถึงเพื่อนคนนี้บ่อยครั้งแล้วก็เวลาวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์เขาก็จะส่งข้อความมาเธอโอเคไหมวันนี้อะไรเงี้ยซึ่งต่างกับน้องค่ะน้องเป็นคนประเภทที่ว่าโอเครักเพื่อนแต่ว่าจะไม่ค่อยแบบว่าส่งข้อความถามเธอเป็นยังไงบ้างนอกจากจะรู้ว่าลูกเพื่อนไม่สบายหรือว่าเพื่อนไม่สบายเพื่อนไม่มาโรงเรียนไม่มาทำงานอะไรเงี้ยน้องถึงจะส่งข้อความถามอะไรเงี้ยนะคะแต่เขานี่คือแบบว่าจะถามตลอดเลยอะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ไปทำงานด้วยกันนะคะก็คือเวลาเขาเสร็จก่อนเขาก็มาช่วยน้องเวลาน้องเสร็จก่อนน้องก็ไปช่วยเขาค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันเป็นโมเมนต์ที่ดีมันเป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับเพื่อนต่างแดนนะคะที่ไม่ใช่คนไทยอะไรเงี้ยและอย่างก็ไม่มีเรื่องให้มาซอกแซกพูดคุยชักถามประวัติกันอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะคะแบบคบกันแบบชิลๆไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวสักพักถ้าเกิดเราได้ไปโรงเรียนได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีเพื่อนเองอย่างน้องเนี่ยคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถามว่าทุกวันนี้ก็มีนะคะก็มีแบบสนิทแบบมีพี่ฮักมีพี่สนิทจริงๆก็คือไม่ค่อยได้พบปะกันหรอกไม่ค่อยได้ไอ้นี่แต่ว่าก็ติดต่อกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าว่างเราก็นัดดื่มกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะแบบเวลาน้องเป็นไข้เป็นอะไรไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงนั้นเป็นโควิดแกก็ นะ สั่งพวกลูกชิ้นพวกแหนมอะไรอย่างเงี้ยมาไว้ให้ค่ะเอามาไว้ให้เอายาอะไรขับรถมาเป็นชั่วโมงนะคะมาถึงบ้านน้องก็เอามาให้อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะบางทีน้องก็อยากขอบคุณนะคะมิตรภาพดีๆในต่างแดนอะไรเงี้ย แต่น้องมองว่าไม่ว่าจะเพื่อนดีหรือไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่มุมมองของเรานะคะก็ค่อยๆเรียนรู้คบกันไป น้องเชื่อว่าไม่มีใครไม่ดี 100% แล้วก็ดี 100% ค่ะถ้าคบกันแล้วเคมีไม่เข้ากันเราก็แค่แบบถอยห่างถ้าเคมีตรงกันเราก็คบต่อนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวอยู่ไปเดี๋ยวก็มีเพื่อนเองนะคะแต่ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดในต่างแดนค่ะทุกคนก็คือครอบครัวค่ะ เราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องเพื่อนมากคือโฟกัสแค่เรื่องครอบครัว คือชีวิตในต่างแดนอ่ะ คนที่ช่วยเราได้คือสามีค่ะ ไม่ใช่เพื่อน เพราะเพื่อนไม่ได้การันตีเรามา คนที่การันตีเรามาคือสามีนะคะ ก็พยายามใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ประคับประคองกันไป แคร์ความรู้สึกกันให้มาก แล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตคู่ในต่างแดนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวน้องก็ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็นั่งพักแป๊บหนึ่งน้องถึงจะออกไปข้างนอกไปพบเพื่อนค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ